จดหมายข่าวประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ประสานงานอพสทมทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในงานการประชุมวิชาการและจัดนิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนและฐานทรัพยากรท้องถิ่นระดับภูมิภาคครั้งที่ แปด ระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึง สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยได้นำผลงานเข้าร่วมจัดนิทรรศการร่วมกับศูนย์แม่ข่ายมหาวิทยาลัยขอนแก่นเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ได้แก่ผลงานของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอโนไทยวิงสระน้อยในหัวข้อการจัดการศัตรูหมากเม่าด้วยชีววิธี และผลงานของผู้ช่วยศาสตราจารย์จงกลภูลสวัสดิ์ในหัวข้อการพัฒนาครีมนวดจากสารสกัดหมากเม่าเพื่อบรรเทาอาการปวดข้อเข่าในผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมมทรอีสานวิทยาเขตสกลนครร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ห้า ธันวาคม โดยได้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลณวัดศรีจำปาชนบท และพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครมทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ร่วมจัดกิจกรรม ดนตรีในสวน เอช เอ็ม Song อวบรรเลงเพลงของพ่อ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร นอกจากนี้มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ยังได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมการขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร กิจกรรมดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีและความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษาในพื้นที่ มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ต้อนรับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร ปลัดอำเภอพังโคน ในการตรวจเยี่ยมนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนักศึกษาที่ได้รับทุนพระราชทาน คือนายอัษฎาวุฒิสุวรรณศรี นักศึกษาโปรแกรมวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ชั้นปีที่หนึ่ง คณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ได้รับการตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจจากคณะผู้เยี่ยมชม มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ร่วมเตรียมความพร้อมกับสมาคมส่งเสริมพัฒนากำลังคนสเตมเพื่ออนาคต ในการพัฒนากำลังคนด้านสเตมและสิ่งแวดล้อมยั่งยืนเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านระบบ แอล เอ็ม เอส สำหรับนักศึกษามทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร โดยเน้นการพัฒนาทักษะพื้นฐานภาษาญี่ปุ่น นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับการเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นขั้นพื้นฐาน เพื่อเตรียมตัวสำหรับการฝึกงานหรือการทำงานในประเทศญี่ปุ่นในอนาคต กิจกรรมโอท็อปสัญจรครั้งที่ สาม โดยกองส่งเสริมและประสานเพื่อประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม รวมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนคร ณ โรงแรมเดอะวันบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ผ่านการบรรยายและการนำเสนอโครงการโอท็อปที่จะได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสปอวโดยมีผู้ประกอบการโอท็อปและคณะอาจารย์เข้าร่วมกิจกรรมกว่า สามสิบ รายนอกจากนี้ยังมีการเสวนาและให้คำแนะนำการพัฒนาโอท็อปในพื้นที่เป้าหมาย สิบ จังหวัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร เข้าร่วมพิธีลงนามความเข้าใจการพัฒนาหลักสูตรและกิจกรรมด้านอนุรักษ์พลังงานและพลังงานทดแทนสำหรับสถาบันอุดมศึกษาร่วมกับกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานณกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกรุงเทพมหานคร เพื่อให้นักศึกษาในหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกลสามารถเข้ารับการทดสอบเพื่อรับวุฒิบัตรเป็นผู้รับชอบด้านพลังงานสามัญอาคารและโรงงานการลงนามในครั้งนี้เป็นก้าวสำคัญในการสนับสนุนการพัฒนาอาชีพของนักศึกษา มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ร่วมให้การต้อนรับนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ในโอกาสเดินทางมาเยี่ยมชมกลุ่มผ้าย้อมครามพร้อมทั้งเยี่ยมชมกระบวนการผลิตเนื้อครามและการย้อมครามการออกแบบลายผ้าด้วย เอ ไอ ในโอกาสนี้คณะนักวิจัย โดยมีอาจารย์ดรวัฒนาแพลติตะอาจารย์ประจำสาขาพืชศาสตร์ เป็นตัวแทนในการนำเสนอการควบคุมคุณภาพและมาตรฐานการผลิตครามและการย้อมคราม รวมถึงกระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง การเยี่ยมชมครั้งนี้สะท้อนถึงการสนับสนุนจากกระทรวงวัฒนธรรมในการส่งเสริมการอนุรักษ์ พัฒนาผลิตภัณฑ์ ส่งเสริมการเรียนรู้ และการวิจัยด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์และสมุนไพร ณ คณะทรัพยากรธรรมชาติมทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ได้รับการพิจารณาจากกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ ให้เป็นผู้รับจ้างงานที่ปรึกษาจัดทำคำขอสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย เพื่อขึ้นทะเบียนสินค้านมวาริชและเนื้อครามสกลนครประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสร้างความรู้และความเข้าใจร่วมกับชุมชนเกี่ยวกับประโยชน์ของการขึ้นทะเบียน จี ไอ พร้อมทั้งดำเนินการจัดทำคำขอเพื่อให้ได้รับการคุ้มครองในประเทศมหาวิทยาลัยจึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานขึ้น โดยวิทยาเขตสกลนครจะเป็นหน่วยงานรับผิดชอบในการดำเนินงานทั้งหมดของโครงการนี้ ซึ่งถือเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นให้ได้รับการยอมรับในระดับสากล